ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน กลับมาเจอกับออมกันอีกแล้วนะคะสำหรับออมตลอดปี 2011 ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ถือว่าเป็นปีแห่งการสิวบุก สิวเห่ออย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งนอกจากความเสื่อมของผิวในวัยที่ใกล้ 30 แล้วเนี่ย เรื่องของน้องโควิด ก็ทำให้เราต้องใส่แมสอยู่ตลอดเวลาอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ การอับ การหมักหมมของเชื้อแบคทีเรียใต้แมสที่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเกิดสิวได้ง่ายๆ แถมสิวเหล่านี้พอมันยุบมันแห้งหรือมันหายไปแล้ว มันไม่ได้หายไปอย่างเดียวจ้ะ แต่มันกลับทิ้งรอยสิวรอยจุดด่างดำบนใบหน้าทำให้เราเจ็บปวดหัวใจรำคาญใจอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ผิวหน้าออมเนี่ยยิ่งช่วงบริเวณแมสคือแพ้มาก มีสิวผดสิวอักเสบขึ้นมากเลยนี่ ตามสภาพหน้าแบบนี้เลย ซึ่งหลังจากที่ออมได้ค้นหาไอเทมมารักษาพวกรอยสิวจุดด่างดำต่างๆ วันนี้ก็เลยคัดเซรั่มที่ใช้เราเลิศแล้วก็ work แล้วก็เห็นผลกับออมมากๆเลยเนี่ย 3 ตัวด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลย mesoestetic AOX Ferulic ถ้าใครกำลังหาวิตซีเลิศเด็ดๆสักตัวจึ้งๆเนี่ยนะ บอกเลยว่าออมแนะนำตัวนี้สุดๆเลยค่ะ และตอนนี้นางก็ได้ขึ้นแท่นเป็นลูกรัก My Favorite ของออมไปที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าน้องอ่ะเขาใช้แล้วผิวดูอิ่มน้ำมีความกระจ่างใสทำให้ผิวดูมีความฉ่ำ glow แล้วก็สุขภาพดีขึ้นมากแม่ ซึ่งเห็นชื่อน้องเขายากๆแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เพราะว่าน้องเขาเป็นแบรนด์สัญชาติสเปนที่มีมานานกว่า 40 ปีแล้ว และได้รับความนิยมมากๆในหลาย ๆ ประเทศ พวกบล็อกเกอร์เซเลบดาราพูดถึงบ่อยมาก ซึ่งออมก็โดนป้ายยามาจากพวกเขาแหละ และน้องเขาก็ยังเป็น medical grade ที่มีการวิจัยพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญจนเป็นที่ยอมรับ และนอกจากนั้นก็ยังมีผลการศึกษาผลการทดลองในห้องปฏิบัติการ แล้วก็ทดลองกับผู้ใช้มาอย่างแน่นเอียด คืองานวิจัยเขาแน่นเอียดมาก ซึ่งเซรั่มตัวนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีสารสกัดจากวิตามินซีเข้มข้นถึง 15% และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีผลการทดสอบว่าเขาสามารถช่วยปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะสาเหตุที่มาจากรังสี UVA UVB หรือว่าแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือที่เราใช้ในทุกๆวันได้ โดยเขาเนี่ยช่วยในเรื่องของการผิวเสื่อมสภาพได้ถึง 94% เลยทีเดียว เยอะมาก และยังมีสารสกัดจากพืชอย่าง ferulic acid ถึง 0.5% ที่ช่วยในเรื่องของการรักษาความเสถียรภาพของวิตามินซีให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และช่วยชะลอผิวไม่ให้ผิวเนี่ยดูเหี่ยวดูแก่เกิดริ้วรอย และยังช่วยในเรื่องของการกระชับผิวทำให้ผิวดูเต่งตึงเปล่งปลั่ง และเขายังช่วยในการส่งเสริมในกระบวนการสังเคราะห์คอลลาเจนได้มากถึง 6 เท่าเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้เขายังใส่สาร Protect Cell Complex มากถึง 1.5% โดยสารตัวนี้ได้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวิตามิน E ที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นปกป้องสิ่งเร้าจากภายนอก ลดอนุมูลอิสระที่เป็นตัวการให้เกิดริ้วรอย พร้อมทั้งช่วยปกป้องผิวที่เกิดจากพวกรังสี UV และแสงอินฟราเรดได้มากขึ้นด้วย โดยตัวนี้เป็นนวัตกรรมพิเศษที่ได้เอกสิทธิ์เฉพาะแบรนด์ mesoestetic เท่านั้นเลยค่ะ ซึ่งน้องเซรั่มตัวนี้เนี่ยนะคะ ออมจะใช้เป็น First Skin Care หรือว่าใช้ก่อนการบำรุงผิวในขั้นต่อไป จะมีความใสเป็นโทนสีเหลืองอ่อนๆนะคะ เนื้อสัมผัสเนี่ยจะมีความเหลวเบาบาง แต่ว่าเข้มข้นมากๆเลย นี่พอหยดไปแล้วก็จะเกลี่ยง่าย พอทาไปจะมี ความชุ่มชื้นขึ้นมาบนผิวทันทีเลยนะ ซึมง่ายสบายผิวมากๆ มีความชุ่มชื้นขึ้นทันทีเลยเห็นไหม แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะผิวด้วยนะคะ ซึมเร็วซึมไวมากๆเลยทีเดียว ส่วนกลิ่นจะออกแนวยาหน่อยๆ คือทาแล้วเนี่ยก็จะรู้สึก feel เหมือนอยู่คลินิก กำลังหาคุณหมออยู่เลยทันที โดยเขาอะไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมเลยนะ ใครที่แพ้น้ำหอมเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าน้องเขาไม่มีความฉุนกลิ่นหอมของน้ำหอม และยังไม่ใส่สารระคายเคืองด้วย ทาแล้วอ่ะจะไม่แพ้แล้วก็รู้สึกไม่แสบผิว เหมือนพวกวิตามินซีบางตัวที่ใช้แล้วมันจะยิบยิบหรือว่าเนื้อมันจะอุ่นๆ แต่ตัวเนี้ยคือสบายผิวมากๆ แล้วผิวก็ดูมีความฉ่ำ glow ชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีหลังจากที่ใช้เลย ดีมาก คือแบบชอบตรงนี้มากๆ love มาก เนื้อสัมผัสดีกลิ่นดี ใครที่แพ้น้ำหอมไม่ต้องกลัวเลยค่ะ คือออมได้ใช้ในช่วงที่สิวมีการแพ้มีการเห่อแบบพวกสิวผุดตรงเนี้ย แล้วมันมีรอยสิวค่อนข้างเยอะมากๆเลย อย่างเนี้ยรอยเนี้ยก็เพิ่งเหมือนกับเพิ่งดีขึ้นหายไป เพราะว่าใช้เจ้าตัวเนี้ยมาประมาณ 3-4 วันอะรอยสิวรอยอะไรพวกเนี้ยก็หายเร็วมากๆ คือจางลงไวมากเลยทีเดียวค่ะ พอถังทาเสร็จอาจจะรู้สึกเลยว่าผิวมีความชุ่มชื้นอิ่มน้ำแล้วก็มีความ glow glow กระจ่างใสดูเปล่งปลั่งมากขึ้น นอกจากนั้นน่ะเรื่องของผลลัพธ์ในพวกรอยสิวรอยจุดด่างดำรอยฝ้ารอยกระต่างๆอ่ะมันก็รู้สึกจางลงด้วย อย่างรอยสิวเนี่ยนะคะ เนี่ย ก็ดูจางลงมากๆเลยทีเดียว ใช้ไปแค่ประมาณ 3-4 วันอ่ะมันก็เริ่มลดลง แห้งแล้วก็ตกสะเก็ดแล้วก็จางลง รอยสิวก็คือจางลงมากๆ เห็นผลจริงๆว่าใช้เราดีมากและมันยังรู้สึกว่าผิวหน้าดูมันน้อยลง ซึ่งส่งผลให้สิวต่างๆ พวกสิวอักเสบ สิวอุดตัน สิวผดเนี่ยมันลดลงด้วยนะ แถมรูขุมขนดูเล็กลงมีความตื้นขึ้น ฝ้ากระน้อยๆบริเวณใต้ตาปกติที่ออมมีเนี่ยนะคะ ก็ดูจางลงด้วย เหมือนเขาช่วยในเรื่องของการปรับสีผิวให้มันเรียบเนียนเสมอกันอะคือขวดเนี้ยครบเครื่องมากๆเลยค่ะ ควรค่าแก่การลงทุนมากๆ คือถ้าหมดแล้วบอกเลยว่าเก็บตังค์แล้วแบบไปต่อแน่ๆจ้า เรามาดูสกินแคร์เวชสำอางอีกหนึ่งตัวที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงคุ้นกันดีกับตัวนี้ Eucerin Hyaluron Filler Advanced AOX Essence โดยน้องตัวนี้เนี่ยนะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยแรกเริ่ม โดยมีส่วนผสมหลักก็คือไฮยาลูรอน ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของเฉพาะ Eucerin เขาที่จะช่วยในเรื่องของการเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวชั้นนอก นอกจากนั้นเนี่ยนะคะเขายังมี super antioxidant ที่ช่วยลดอนุมูลอิสระในชั้นผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผิวไม่ดูแก่ก่อนวัยแล้วก็ช่วยปรับสีผิวให้เรียบเนียนเสมอกัน โดยตัวนี้เขาบอกว่าใช้ง่ายเหมาะกับทุกสภาพประเภทของผิวเลย ซึ่งน้องตัวนี้นะคะเขามากับหัวปั๊มแบบนี้ก่อนใช้ก็คือกดอย่างนี้แล้วก็เปิดเลยจ้า ซึ่งเนื้อ essence ของเขาเนี่ยนะคะจะมีความใส โดยเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะไม่ได้เหลวเหมือนน้ำนะแต่ก็มีความแบบดึงๆหนืดๆหน่อยๆนี่พอทาไปแล้วก็จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีเกลี่ยง่าย มีความบางเบา ตัวนี้คือใช้แล้วอ่ะมันไม่ทำให้ผิวหน้าเรามันเยิ้มนะแล้วก็ซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ไวทำให้ผิวดูมีความชุ่มชื้นมากขึ้นจะอารมณ์แบบประมาณเคลือบผิวหน่อยๆซึ่งสำหรับตัวนี้ออมใช้แล้วเนี่ยไม่แพ้หรือระคายเคืองใดๆนะคะแล้วก็ไม่อุดตันผิวดีด้วยพอออมใช้ก่อนแต่งหน้าจะรู้สึกว่าผิวดูมีความฟูเด้งๆเมคอัพที่ลงไปมีการเกาะติดหน้าได้ดีมากขึ้นดูผิวชุ่มชื้นดูมีชีวิตชีวาแต่ตัวนี้แอบมีกลิ่นหอมของน้ำหอมหน่อยนะซึ่งถ้าใครที่แพ้น้ำหอมอาจจะต้อง test นิดนึงและสำหรับออมในเรื่องของช่วยการลดสิวหรือว่าพวกรักษาสิวผดหรือรอยสิวเนี่ยออมรู้สึกว่าแรกๆคือเขาใช้แล้วโอเคมากเลยใช้แล้วเห็นผลมากๆแต่พอใช้นานๆไปสักพักรู้สึกแอบดื้อๆอยู่หน่อยๆด้วยก็แนะนำเลยค่ะสำหรับคนที่แบบว่ามี budget ไม่ได้เยอะมากนะตัวนี้ก็ work อยู่เหมือนกันเอาล่ะเรามาปิดท้ายกันที่เซรั่มวิตซีจากแบรนด์เกาหลีอันยองกันเลยดีกว่าค่ะกับตัวนี้ Dr. Difference CEQ Antioxidant Serum น้องเขาปุ๊กปิ๊กน่ารักมากๆ น้องน้อยตัวนี้มาในขวดในไซส์มินิมากๆ โดยเขาเนี่ยนะคะมีส่วนผสมหลักของวิตามินซี วิตามิน E และโคเอนไซม์ Q10 ที่ช่วยในเรื่องของการปรับผิวที่หมองคล้ำให้ดูกระจ่างใสลดเลือนพวกจุดด่างดำต่างๆทำให้ผิวดูเรียบเนียนสีเสมอกัน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย โดยเขามีผลการวิจัยในห้องแลบด้วยนะว่าค่าประสิทธิภาพที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 89% ซึ่งจะแอบน้อยกว่าเจ้าตัวแรกนะคะที่ mesoestetic ที่มีถึง 94% แต่ตัวเนี้ย 89% ก็ถือว่าอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างมากแล้วก็มีประสิทธิภาพ และตัวเนี้ยเขายังไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์แล้วก็ซิลิโคนด้วย สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยค่ะ เรามาดู texture ของเขากันหน่อยดีกว่า โดยขวดเขาเนี่ยจะเป็นหลอดปั๊มแบบนี้นะคะ ดูดเซรั่มขึ้นมา โดยเนื้อเซรั่มของเขาอ่ะจะมีออกโทนสีเหลืองออกส้มๆเลยนะเหมือนสีชา โดยเซรั่มตัวเนี้ยเนื้อจะค่อนข้างเหลว เกลี่ยง่าย มีเนื้อบางเบานะคะ แต่ว่าก็เข้มข้น แล้วก็ซึมเข้ากับผิวได้ไวทาแล้วรู้สึกผิวเต่งๆ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ ทาแล้วผิวก็จะมีความดูอิ่มน้ำ แต่ว่าตัวนี้ออมรู้สึกว่าทาผิวแล้วอะมันจะมีความ glow แบบมีความเหลืองๆนิดๆอะแรกๆที่ทานะ แต่พอซึมเข้าผิวก็คือปรับ blend สีผิวเข้ากับสีผิวเรา ทาแล้วว่ามันไม่ได้เหนอะหน้านะ แต่พอหลังจากทามันจะมีความแบบหนึบๆอยู่นิดๆหน่อยๆ ต้องรอให้เนื้อซึมเข้าสู่ผิว ใครที่ชอบแนวอโรมาเทอราปีกลิ่นหอมกลิ่นผ่อนคลายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ เพราะว่าน้องเขามีกลิ่นค่อนข้างสมุนไพรแล้วก็ค่อนข้างยาๆแบบแรงๆอยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> กับตัวนี้เนี่ยนะคะออมใช้ทาผิวหน้าแล้วแหละ แรกๆอ่ะมันอาจจะเกิดอาการคันยุบยุบยิบยิบหน่อยๆที่บริเวณผิว แต่พอใช้ไปสักพักนึงอะผิวก็จะเริ่มปรับสภาพให้เข้ากับน้องเขาได้แหละ โดยรวมหลังจากที่ออมได้ใช้เขามาสักพักนึงเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาช่วยในเรื่องของการปรับผิวให้กระจ่างใสนะ ดูผิว bright มีความสว่างกระจ่างใส แล้วก็ผิวหน้าดูมีความชุ่มชื่น แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้น และอีกอย่างคือน้องเขาจะช่วยในเรื่องของการลดรอยแดงรอยสิวได้ดี พวกรอยแดงจากสิวอักเสบที่ขึ้นใหม่อ่ะก็จางลงไวดีด้วย โดยรวมแล้วว่าออมชอบน้องเขานะ แต่ว่า ติดอย่างเดียวคือเรื่องกลิ่น ตามนั้น จบไปแล้วค่ะสำหรับ 3 เซรั่มกู้ผิวที่ช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ผิวดูมีความแข็งแรงกระชับ แล้วก็ดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น และยังช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย รอยดำรอยแดง รอยสิวต่างๆเนี่ยให้ดูจางลงยอมใช้เราชอบใช้แล้ว work ในช่วงนี้แล้วมาบอกต่อให้เพื่อนๆได้ดูกัน ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าถามว่าออมยกอะไรให้เป็นอันดับหนึ่งในขวัญใจในบรรดา 3 ตัวนี้นะ ออมขอยกให้กับตัวแรกเลยจริงๆค่ะกับ mesoestetic AOX Ferulic ตัวนี้จ้ะเพราะว่าน้องเขาว่าคุ้มค่ากับการลงทุนให้ผิวมากๆเลยเพราะด้วยส่วนผสมของสารสกัดที่แบบครบเครื่องแล้วก็ผลการวิจัยต่างๆที่มันแน่นเอียดนะทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจแล้วก็เชื่อใจในระดับหนึ่งและพอใช้แล้วก็เห็นผลจริงกับเรานะแล้วใช้แล้วก็ work ด้วยส่วนอีกตัว Dr. Difference เนี่ยคือมีคนบอกว่าเขาว่าผลลัพธ์ดีพอๆกันเลยนะเอาจริงๆแล้วผ่านปริมาณเทียบกับราคาออมรู้สึกว่าน้องตัวนี้เขาคุ้มกว่าส่วนใครที่มีงบประมาณจำกัดนะหรือว่าอยากหาสกินแคร์พวก antioxidant ช่วยในเรื่องของการลดรอยสิวรอยจุดด่างดำต่างๆทำให้ผิวตึงกระชับนุ่มเนียนขึ้นเนี่ยออมก็แนะนำเจ้าตัว Eucerin ตัวนี้เลยค่ะเหมาะมากๆแล้วก็ราคาไม่แพงจับต้องได้ง่ายด้วยเอาเป็นว่าใครที่สนใจตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวออมจะใส่ลิงก์พิกัดไว้ข้างล่างใต้คลิปนะจ๊ะไปหาซื้อหาตามกันได้ยิ่งช่วงนี้ยิ่งโปรโมชั่นยิ่งเยอะช็อปสะดวกช็อปง่ายตามไปตามกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยจ้ะสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าจะมีอะไรมาแชร์จะมีอะไรมารีวิวให้ดูอีกนะต้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ออมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบาย